มื้อนี้ก๋วยเตี๋ยวครับผม เจ้าเก่า
ทำไมมันหมุนอุ้ยปุ้ยแบบนี้
แล้วบ่ได้ <laughs> มีตับครับมื้อนี้
อันนี้เขาอันนี้
มีแต่เนื้อ อืม เดี๋ยวสิเอาเข้าเวฟนี่ครับเดี๋ยวมาเบิ่งน้ำซุปเราครับ นี่ครับผมน้ำซุปเราก็ต้องเพิ่มน้ำอีกครับเดี๋ยวสิเอาเนื้อมาซอยเนาะเนื้อหม้องนี้เนื้อคอครับ อืมหม้องเหนียวๆมันเฮ็ดก๋วยเตี๋ยวค่อยแซ่บหม้องนี้ หอมๆหากผักชีใส่ครับ
มันกินทุเรียนอร่อยไหมไทเกอร์ มาถามดู
สุดยอดครับ
ไทเกอร์กินทุเรียนอร่อยไหม
นี่เนื้อเดี๋ยวเราสิมาซอย
ค่อยดับเบิลหรอบอก
นี่ครับเปียเรียบร้อยครับบ่นี่ เบิ่งเด้อพี่น้องโอ้ยนุ่มๆครับ
อันนี้เอาหนีบบอก
นุ่มแฮง
ต้มไก่
อืมเดี๋ยวแต่แล้วไผละต้ม
มันบ่เด็ดต้มบ่ได้ต้มแต่ว่ามัน
สมอน นี่ครับเดี๋ยวเราสิมารอเอาลูกชิ้นใส่หม้อครับรอน้ำเดือดอีกจักหน่อยนะ ต้มตอนนี้ก็ผ่านไปประมาณสองชั่วโมงกว่าครับ ต้มใจเย็นไปเรื่อยๆนะครับ
โอ้ยนั่งดีๆ
อีน่าจะไปเตะบอล
ป
เดี๋ยวค่อยไป
ู
คุยกับตาก่อน
ซ้อมไหม
ตัวนี้ก็ต้มแม่ครับ
เดี๋ยวค่อยไป
เดี๋ยวพอกิน
เย้ นะ
เหลือหลายครับว่าเพื่อนก็แบ่งไปให้ป่าแล้วล่ะ เอ้ปูแต่อันนี้เพิ่นละครับ
ว่ามันยังไม่เกลาเลย
เมื่อวาน
เรายังไม่ได้ตอนนี
นี่
้
ตอนไหน
นี่ทางก็กำลังลวกเนื้อครับผม
เขียนไปแฮนเขียน
อืม ลูกชิ้นก็ใส่แล้วพี่น้องเอ้ยก๋วยเตี๋ยวหอมๆนี่ครับผม
โอ้แก้วแข็ง แม่น
ได้การครับเดี๋ยวเราสิมาตักเลยพี่น้องเอ้ย
ใช่
นะตักเลย ลูกชิ้นจะ พิเศษไปเลย สี่หน่วยพอ
เสียสี
หลายหน่วยหลาย นี่ครับโอ้เนื้อลวกแดงๆต้มเนื้อเปื่อยๆสุดยอดครับ พ่อมันเฮ็ดก๋วยเตี๋ยวนี่โอ้รับรองสุดยอดคองัว เนื้อหม่องคอครับ มันสิเหนียวแต่ว่าเรามาต้มเปื่อยนี่มันสิ ได้การเลยนี่ เอาอันนี้นำเนี่ย นี่กระดาษ เป็นยานะครับ ครับ เรียบร้อย
แปดโมงเก้าโมงมาตลอดเลยมาแต่เช้าแต่เช้า
ครับ
ไม่ได้ไป
คนเลยพี่น้องเอ้ยก๋วยเตี๋ยวหอมครับ
มาอย่างไรเจ๊หนอบ่เคยตื่นเลยเดียว
น่ามาแต่เช้าโพดเลย วันพักผ่อนครับว่า ถ้าบ่พักบ่หัวกูต้องการเล่นนะ <laughs> สิเล่นอย่างเดียว <laughs> ต้องการออกไปเล่นนะ
นี่วันของเด็กนะวันของเด็กแล้ววันนี้นะ
เออ แต่ว่าวันผู้ใหญ่เออ
วันเด็กเว้นแต่ว่าแต่ว่าผู้ใหญ่พักผ่อนเหรอ
เออแต่ว่าวันผู้ใหญ่พักผ่อนนะ อืมพี่น้อง
นึกว่าโอ้ยบัดตึกดีนะปั่นนอนนี่เจปั่นมันเจเว้ย
อืม
ปั่นเอ้าหมูเจด้วยปลายวะ
บ่
ปลาปลานังได้ปลานังไทยอ่ะ
สีมือก่อนครับ
เราจับใส่กระเป๋าได้ห้าตัวเลยวะ
อืมสุดยอดละผ่านละมาครับ มาครับ โอ้ตอนนี้ ตอน ยังไงครับเปียๆ หนุ่มดีครับ อืม แล้วเขาอยู่บ่
ไปเจ้าอีก
มากครบคน แล้วเขาเลย นะ กินเขาก๋วยเตี๋ยวแล้วพี่น้อง เหมือนอากาศดีแต่ว่าหักลมเนี่ย ไม่สี่เหลี่ยมด้วยเว้ยบอกนั่นจือว่าโทษ <laughs> ไอ้สี่บัว
ไม่กลัว
ย่างเพียงงานเราโทรมากวนนี่ไปเตะตกป่าตกป่าสิใส่ไปตีสี่กว่าแล้ว ว่าสิไปเจ็ดโมงเจ็ดโมงสิบนาทีเพราะว่ามันเมียสี่เหลี่ยมเนี่ย
ประทัดแล้วกับอันนี้ไปงานวันเกิดอันนี้ด้วยกัน
ไปว่าทางพี่น้อง
ระหว่าง
อืม จะโมงนะสิบเอ็ดโมงบอก
บ่หู
การมึงไว้ของเรา แม่งสิบเอ็ดโมง สิบเอ็ดโมงเรื่องครอบครัวมันนำ
แต่เช้าก็คือจัดแต่เช้า
หืม
ก็จัดงาน
เขาบาร์บีคิวไหมกินไปเรื่อยๆ ไม่ไปหรอก เขียนหาภาษาโปแลนด์หาภาษาไทยอย่างเขาบอกหัว อย่างเขาบอกไป เอิ้นนะทุกคน ในครอบครัว โทรไปถามอยู่บ่มันสิไปบ่ ไปท่าชีวิตเนี่ย
ทำไมมึงไปวันเกิดเขาหรอบอก
ไป
แล้วเขาบ่ได้เอิ้นไปวันเกิดบ่
มันบ่ไป
หอมเจริญเนี่ยตัวเฮาไม่กินกับก๋วยเตี๋ยว นี่บ่ในตู้
จะมา เรากินหลาบเมื่อหรือบ่ของเรา ไปเก็บไหมนะครับ อืม
สองคนสามคนแล้ว
เอาเลยครับเราเป็นเฮียเจ้าของนั่นแหละ
อากาศดีบ่ไปไปเตะบอล
ยับออกไป
เดี๋ยวก็ต่อสั่งนะ
หน่วยหน่วย หัวเจียว
เดี๋ยวแล้วมา
มากับแม่มานำบ่
ห้าสีสวน
ไป
ก็บอกแม่มานำบ่
เราจะบอกไม่สวย
อ้ายปูเจ้ามายางบ่นี่
อืม
อยู่ในสวนน่ะดิเบิ่ง
ว่าคือออกไปได้
มันจะมาอะไรนี่ล่ะ
ปิดไปเยอะ
บ่คือรอดออกจากนี้ได้
บ่หูคือกัน มันอยู่ในน้ำตัวละแม่ ว่าแม่นตั้งแต่รอบแรกพุ่นบ่หรือรอบใหม่รอบใหม่มันคือสิตาย
บ่ หาว่า
เอา
ผมตายได้นะ
ว่าจังได๋ก็จับมันตัวนั้น
ตอนนี้เก็บอยู่ข้างนอกพี่น้องเอ้ยกำลังงาม
เฮ็ดหยัง อบต
อืม
ฮะ ฮะมันกินก๋วยเตี๋ยวนะข่อยเลย สิผ้าท่าสีนี่มากำลังเฮ็ดก๋วยเตี๋ยว กินก๋วยเตี๋ยวเขากินก๋วยเตี๋ยวนี่ กินต้มตีนไก่ โอเคโอเค
อ่าเลยแม่
ตัวไปหลังมันนะเว้ย
อืม
โอ้โหพริกเป็นไง
ฮะ
เป็นตะยานเลย
ครับแซ่บๆเดี๋ยวกินไปเรื่อยๆครับ ชิมหนาเกินไหม